โอ้ลมพัดออกหมดแล้ว โอ้โห เปิดตึงเปล่งด้วยอย่างนี้เต็มเลย มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ดูไปทางมาแต่ใส่เจ้า เนี่ยโอ้โหมีแต่ไข่ตรง สวัสดีพี่น้อง เมื่อได้ออกไม้หาแง่ไข่มดแดง แล้วไปแกงใส่ปลาคอ ไหน ถึงไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่นบ่ โอ้ยใครอยู่ได้เหรอแม่นบ่ขาวออกหลากอยู่ตัวโอ้ยระวังระวัง ลมพัดใส่เด้อ คือโอ้ยมาอยู่ทางลมเลยนะ โอ้โห อือหือ อือหืออือหือ โอ้โหลอยไปกับสารก่อน โอ้ โห บ่เนาะ ถึงบ่เนาะ จั่วเข้าไป สิบ่ได้ไปเอามีดไปตัดออกเออจั่วเข้าไป นี่บ่จะมาเอาหันข้าวออกหลัง สิบ่ใครคือกันบ่ไปหั่ง ใส่ล่ะ หรือหั่งใหม่บ่ หั่งใหม่หั่งใหม่หั่งใหม่ หั่งกอใหม่หั่งกอใหม่ <laughs> ผาดผาด มาหั่งเลยดิ โอ้โห ส่งข้าวออกหลากบ่ โอ้เป็นไร คือส่งสิว่ามันเม็ดเข่าขาวอากลากอากลากเนาะ <laughs> เครื่องคืออยู่ ไม่สาวตัดไว้เอามาสาวก้อนนี่ เขาก็มาลักตัดไว้ให้เหลือซ้ำนั่นหนึ่งโอ้ยจะมันจังไรคัก อุตส่าห์ไปหาตัดมา แต่ว่ากับสร้างเถาเขาเอาไปกับสร้างบ่อึดไม่สาวตัดไว้ปีนี่สามสี่อันหมดโอ้โห อุ้ยอุ้ยขาวอากลากคุณนะโอ้ยใช่ใช่ใช่โอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห เรียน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  โอ้โหโหเลย เอาอากลากอากลาก โอ้บ่ได้เอานี่ขึ้นไปเนาะ มาเห็นอ่อนนี่ มาเห็นอ่อนย่อมาเห็นอ่อนไปบ่ ทั้งคู่กันมันต้องใคร ถึงบ่
บ่ถึง
พอกระเทือนเอาย่อมาเห็นอ่อนนี่ เอามาเห็นอ่อนก็เจ้า ย่อมาเห็นอ่อนไปเสริมไปเสริมทับกันไป ได้แนวเสริมพอดีพอมาหินอ่อนก็เจ้า เป่งเป่งออกเป่งออก มามาได้แนวเสริมต่อ บ่ถึงว่าหั่น เอาไม้เอาไม้เอาไม้ เป็นไง ล่มบ่ทางทางนี้ขึ้นไปก็ได้
มาแล้ว
โอ้โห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  เอาหักละ โอ้โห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  ข้างน้อยๆเลย แต่ก็โอ้โหนะติดอยู่น้ำสวิงโอ้ยเพิ่งเป่งเรื่องยังบ่ทันนี่ โอ้ย เปิดเรื่องเป่งเรื่องยังนี่เต็มเลย โอ้ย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 เบิ่งเบิ่งเบิ่งเนี่ยผู้อยู่เบื้องหลังผู้อยู่เบื้องหลังนี่ความสำเร็จอยู่เนี่ย เอ้ยแต่รุ่นสิหลายอยู่ในเบิ่งโอ้โห สองสามหั่ง เต็มที่เลย โอ้หลายเติบบุญอ่ะ โอ้ยซ้ำสิก้อยซ้ำสิกินบาดเดียวบ่ท่านนี่ มันก็มันก็นะโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พี่พี่ขอขอเปลงลูกนี่
พูดนะ
เป่งผิวออก
เอ้ยเป่งก็ได้เป่งก็บ่เป่ง โอ้ยบ่มีหอนแม่
อืม แม่มันโอ้ยนี่จังสิว่า
ไข่ล้วนๆพุ่นน่ะโอ้ย เออ อืมเบิ่งมึง มันมีแต่ไข่อย่างเดียวนะโอ้ยเฮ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 ้ย คักคักคักไปเทไปเท เทเทเท อืม อืมบาทนี่ไหม สองบาทจะไปแย่มากกับบาทนี่รู้ได้การหรือบาทแรกกับบาท
มันสิได้บาทสุดท้ายไปละ
เนี่ย
เฮ็ดหยังก็สร้าง
เออบาทสุดท้ายมันโอ้โหเสียดายเปียกเสียดายเปียกเข้าปากว่าบ่หืม อื
ปิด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 ปะ
ม กินไปไปแกงใส่หมูแดงเพราะทั้งสมทั้งหยัง ทั้งแม่ ไป เอาคั่วกันเฮา
นี่ต้มปลาต้มปลา ต้มปลาใส่หมดแดงใส่ไข่หมดแดง
เนี่ย ว่าจะไข่มดแดงเนี่ย เนี่ยเนี่ยโอ้โหสดๆเลยพี่น้องเอ้ย
เกมตึงอยู่เกมตึงอยู่กำลัง เก็บตึงเลย ตายหาแล้วก็ตึงเลย เครื่องปรุงเริ่มลงเลยเด้เนี่ย
เนี่ย เริ่มลงแล้วเริ่มลงแล้วเนี่ยเนี่ยของแซ่บมันต้องน้ำล้างครกเนี่ย
อืม
แซ่บแท้ๆ เนี่ย
ว้า บักสมไปหน่อยนะ
ผมด้วย
อืม เรื่องผงนัวนะ
เนี่ย
อย่าลืมผงนัวนะ อันนี้ไงเนี่ย
เนี่ยสูตรเด็ดครับสูตรเด็ด
อืม
เนี่ย
มันมีใบแดงโอ้ยหอมหุ่นๆ
เนี่ย